ผู้หนักแน่นในสัจจะพูดอย่างไรทำอย่างนั้น จึงจะได้รับความสำเร็จ พร้อมทั้งความศรัทธาเชื่อถือ และความยกย่องสรรเสริญจากคนทุกฝ่าย การพูดและทำคือพูดจริงทำจริง จึงเป็นปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมเกียรติคุณของบุคคลให้เด่นชัด และสร้างเสริมความดี ความเจริญ ให้เกิดขึ้นทั้งแก่บุคคลและส่วนรวม
สมัยอยู่ปากใต้เนี่ยมันเป็นป่าหมดนะครับมันก็ได้รับความรู้ทางด้านเรื่องต้นไม้เรื่องสัตว์ป่าไปโดยอัตโนมัตินะครับแล้วคุณพ่อเป็นคนข้างค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมานะครับก็เรียนรู้หรือว่ารับซึมซาบจากคำสอนของพ่อนี่ไปโดยอัตโนมัตินั้นเมื่อเมื่อจบออกมาแล้วก็ทำงานเนี่ยนะครับในใจก็มุ่งเน้นที่จะช่วยเหลือชีวิตสัตว์อย่างเดียวโดยไม่คิดถึงอย่างอื่นการที่จะไปกินสินบนหรือว่าไปรับสินบนนี่ไม่ไม่มีอยู่ในหัวนะครับมีแต่เมตตาหรือว่าทานที่จะให้ลงไปที่ตัวสัตว์หรือว่าเจ้าของสัตว์นะฮะนั้นมันก็จะติดเป็นนิสัยการออกไปช่วยเหลือสัตว์เนี่ยมันก็จะกลายเป็นอัตโนมัติ คือมีพระดำรัสอันหนึ่งว่าวิชาชีพใดก็แล้วแต่เนี่ยมีประโยชน์กับประเทศทั้งนั้นนะครับขอให้ใช้วิชาชีพอันนั้นเนี่ยให้เต็มที่นะครับแล้วก็มีการพัฒนาอยู่เรื่อยแล้วก็ถ้านำมาปฏิบัติได้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยมันจะทำให้ความเจริญก้าวหน้าของประเทศเนี่ยสูงขึ้นหรือว่าเจริญดีขึ้นนะฮะแต่ว่าต้องทำทั้งต่อหน้าและลับหลังนะครับแล้วก็โดยไม่ไม่หวังผลประโยชน์หรือว่าสิ่งตอบแทนทำโดยเต็มใจทำนะฮะทำด้วยใจนะครับ